สวัสดีครับตาล้อมครับสวัสดีคร
อ๋อสวัสดี
สวัสดีครับคุณตาล้อมครับ
ับ
เลขกับตัวเก่าน่ะเลข
ส่วนก็
ตัว68น่ะป้องเดียว
เฮ้ย
ตั้งแต่มื้อนั่นไปที่ว่ามีแนวมาห้องบอก
อืม
บัดนี้ คุณตาล้อมก็บอกว่าเดี๋ยวใกล้ๆมือค่อยมาอีก
อืม
อือฮึ
อ่า
ก็บ่ได้เปลี่ยนเด้ ก็ตัวเก่านั่นแหล้วเพราะว่าเมื่อคืนนี่มาฝันว่าได้ไปจับปลาว่าซั่นมีแต่ตัวห้าวเพียขาเพียไปจับเอามีแต่ตัวใหญ่ว่าซั่นจับเอาจับเอาว่าซั่น
ครับ
ปลานี่คิดว่าเลขมันสิบ่แม่นแล้วบ่
อืม
เพิ่นฮ้องบอกมื้อไปวัดอิหยังก็วัด วัดอิหยังก็
วัดใด
วัดบ้านโกก
โอ้วัดมันโกบ
ไปเขาไปเล่นน้ำหลาน จารย์พจน์น่ะหลาน
ครับ
บ้านโกบเพิ่นเลยว่าคันไปขอปู่ลองดูว่าซั่นไปกราบปู่อยู่
จานโพดผู้สีท่วมๆน่ะบ่
บ่ใจจ้อยน้อยๆแหม
โอ้ โอ้ช่วยๆ
บัดนี้เลยไปกราบแล้วกราบอยู่กกงิ้วแล้วว่ากกงิ้วนี่คักแต่เด้อปู่เพิ่นคันเพิ่นถือกันกับผู้ใดเพิ่นให้โลดไปกราบโลด กกงิ้วอยู่หั่นกกงิ้วอยู่วัด
กกงิ้วดำใหญ่
โกบ เออนั่นแล้วไปกราบ
ครับ ปูดำ
เออบัดนี้เลยยามขึ้นมาฝัน
อืม
ฝันว่าจังไดค่ะ
ฮ้องบอกเลย
เพิ่นมาหาสมบ่ครับ
ได้ยินแต่เสียง
โอ้
6886เด้อว่าซั่นได้ยินเลยได้ยินกับหูเลย
วางสั้นเลย
เออ
บ่ถามบ่บนหรือล่างก็บ่ถามต่อบ่
บ่ ส่วนมากนี่ฮู้จักโลดเลขพ่อใหญ่ล้อมเป็นบนตลอด
โอ้ติ
เออนะ
ถามบอกพันด้วยหยังบ่มีเลขลางจักเทื่อดิ
อืม
คันได้มาจังซี่แม่น3ตัวก็สร้างเลขบนโลด
บ่
2ตัวก็เป็นบนโลดบ่เจ้าของขายแม่นซื้อก็ซื้อแต่บนบ่ซื้อล่างเลยออกบนคือเก่า
บ่ แตกโป้โลด
ตามบักพันหยังบักพันมันรู้ดีเฮ้ยมันที่กี้ก็ไทยนำกันเนาะ
อันนี้หมายความว่าที่ว่าผมมาตามเทือกอนน่ะแมันบ่
อืม
ที่ว่าไอ้มาห้องบอกน่ะ
แม่น
บัดนี้ ที่บอกว่าเดี๋ยวใกล้ๆมือค่อยมาตามนี่คุณตาล้อมล่อหยัง
ก็บ่ได้รอหยังรอฟังว่าเพิ่นสิมาย้ำอีกบ่เพิ่นก็คือเก่าอยู่เด้มิดๆอยู่
โอ้
เพิ่นบ่ได้ว่าหยังใดก็มีแต่ฝันมาลำมาลอยไปฝันว่าได้ปลาได้หยังไปจังซั่นซื่อ มีมื้อหนึ่ง ฝันว่าไอ้ว่าง 2-3 มื้อนั่นล่ะ ไอ้ ไปขอเลข สิไปขอเลขนำพระเจ้าว่าซั่น
ครับ
เขาเจ้าเพิ่นน่ะ ผู้หญิงน่ะ ล้อมหัวเจ้าก็เลยไปขอว่าซั่นเจ้าอยู่บ่เหล็กไหลว่าซั่น มาเคาะเหล็กไหลใส่มือให้เลยเคาะเหล็กไหลเหลื่อมหยาบหยาบหยาบ เปิดให้แล้วบัดนี้เปิดหัวให้แล้วว่าซั่นว่า
ครับ
ให้ไปเอาอาจารย์ไปเอาเหล็กไหลเหลื่อมหยาบหยาบอยู่
อืม
มาเคาะเหล็กไหลใส่มือให้เดี๋ยว
ครับ
เหลื่อมยุบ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 คิดว่าสิบ่แม่นบ่เหล็กไหลมันก็สุดยอดแล้วเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็น ของที่ดีที่สุดในโลกเลย
ครับ
คือสิบ่แม่นอยู่บ่เพราะว่าเลขว่าแต่ได้มื้อนั้นมาก็แม่นยังมื้อรุ่นมาเลขเขาเจ้าก็มาเข้าปับปับโลดเนาะ
อืม
เอาเลขไหนคือมาเข้ากันคักหลายเจ้าพร้อมนะ เอาก็ลางคนก็ได้686จังซี่นะ
อืม
หลายเด้
สิเป็นบนท่านที่
ไล่สำนัก
ส่วนมากเลขพ่อใหญ่นี่เป็นบนวะ
ครับ
แม่นสิได้จักตัวก็สร้างสิเป็นบน เคยซื้อมาแล้วเคยได้มาแล้ว บ่มีลางจักเถื่อแต่ได้เลขมา เป็นบนเบิด พันไปใส่แล้วพัน
เป็นยางแบบอย่างบ่
บ่
เอาเราที่บอกว่าฝันว่าได้ป่านี่ไปจังไดครับไปได้ป่านี่
ไปหานี่แล้วย่างไป ปลาเต้นดงๆอยู่นี่แต่ห้าวเผียว่าซั่นปลาขาวแต่ตัวใหญ่เป็นเข้มแล้วก็มีว่าซั่น
เอา
เป็นตัวตายแล้วแต่มันถือเกลือแล้วก็มีจังซี่นะ
ครับครับ
บัดนี้ตัวสดก็มีจับเอาจับเอาว่าซั่นมีแต่ตัวใหญ่ปลาขาวน่ะ
อ๋อ ครับ
ป่ามีเกล็ด
เอาบ่เอาก็ปลาก็มีเกล็ดแหล้วเนาะปลาขาวก็มีเกล็ดน่ะแต่ว่าสิบ่เป็นเจ็ดเลขน่ะ
ครับ บ่
อ๋อ
เพราะปลามันเป็นแปดอยู่แล้วเนาะ
เอาคุณตาแล้วทางสันมันมีทั้งป่าเป็นป่าตายจังซี่ตีใส่ศูนย์ได้บ่ป่าตาย
โอ้ยมันก็ได้เบิดนั่นล่ะแต่ว่าส่วนมากคันว่าเป็นปลาแล้วมันก็สิบ่เป็นแปดอยู่บ่
อืม
ส่วนมากมันสิเป็นจั่งซั้นวะ
เป็น80ได้บ่
อันนี้แล้วแต่บ่พ่อใหญ่บ่ตีคือยังเคยได้เพิ่นฮ้องมาบอกว่า68จั่งซี้เราก็ ว่าแต่ส่ำนี้นะบ่ได้ว่าไป
คือมั่นใจตัวนั้นเลย
เพิ่นว่าจั่งซี้เด้เนาะ6886เด้อว่าส่ำนี้หูเมื่อ
เลยมั่นใจตัวนั้น
หูเมื่อขึ้นเลยเด้พอได้ว่าจั่งซั้นหูเมื่อเลยกะหม่องเลยหูเมื่อขึ้นตี
อืม
3ส่วนมากสิได้ระยะนั้นเลขนะ
โอ
ตี้ 3ตี 2ได้แล้ว มิดเลยบัดบ่ฝันเลย
โอ้แต่ว่าคันว่าเลขปู่ดำนี่ปู่ดำวัดบ้านโกบนี่ถ้าเพิ่นได้บอกผู้ใดแล้วนี่ มันไม่ขึ้นบ่มีลงเลยดิ
เอาก็นั่นแหละไปเมื่อนั้นไปกราบเพิ่นนั่นวะ
แล้วก็ออกพร้อม
ไอ้
ปู่ดำวัดบ้านโกบวัดป่าบ้านโกบ
บ้านโคกอยู่ทางใดบัด
ไปทาง
นี่อยู่ทางในลาไปบ้าน
ก็ยังว่าไปกราบเพิ่นนั่นวะ ไปกราบก็ย้อนว่าไปเล่นน้ำหลานน่ะ มีแนวได้บ่เนาะอาจารย์ว่าซั่น นั่นเด้อไปกราบด้วยปู่ไอ้กกเงี้ยวดำปู่ว่าซั่น คันเพิ่นสิให้ผู้ใดเพิ่นให้โลดว่าซั่นก็ยังบ่แลงมาก็มาฝันเด้
ผมเคยเข้าไปเคยไปถามพระอาจารย์ครับพระอาจารย์เพิ่นบอกว่า
บ่
มาเอาอยู่ในวัดเนี่ยบ่ได้ดอกเพิ่นว่า ก็ไปกราบปู่ให้ไปกราบปู่ดำไปขอนำเพิ่นถ้าเพิ่นถืกสิ้นถืกชะตากับไผเนี่ยเพิ่นสินำไปบอกอยู่เฮียน
แต่ได้ยินแต่เสียงเด้
แม่นครับ
บ่เป็นตัวอิหยังออกเสียงมาคือยังตัวเว้าจังซี่ซื่อๆ เว้ามา
ครับ
6886เด้อเพิ่นว่าส่ำนั้นเลยบ่ได้ว่าหยังหลายเด้
อันนี้คือในความฝัน
ในความฝันเลย
ในความฝัน
ก็ไปกราบปู่น่ะปู่ดำน่ะกกงิ้วน่ะ กราบแล้วก็ยามมื้อแลงก็มาฝันเลย
ครับอยู่ใต้กกงิ้วดำใหญ่ก็สิมีศาลปู่ดำเนาะ
แม่น
ครับมีศาลปู่ดำ
ก็สิมีไอ้ก้อนหินแม่นบ่
ครับ
แม่นแม่นครับ
ก้อนหินบ่หรือคือคักเพิ่นเอาตั้งไว้บัดนี้กราบแล้วลูกหลานบ้านนั้นบ้านนี้เด้อมาเล่นนำลูกนำหลานซื่อดอกทุกข์ยากหลายแวะมาเล่นซื่อๆคัน ก็มีหยังก็ไปบอกลูกบอกหลานเด้อรหัสสมบัติหยังก็ว่าไปเบิดล่ะ บอกยามมื้อแลงก็ฝันเลย6886เด้อว่าซั่น
อืม
ในคืนนั้นเลยติ
ในคืนนั้นเลยใน <coughs> บ่ได้เว้าหยังหลายเดะ
ครับ
มักอยู่ที่86 6886
โอ้ก็มักแล้วเนาะ
บอกตัวกลับพร้อมบอกคือบ่บอกตัวเดียวแน่
บอกตัวกลับ บอกตัวกลับพร้อม
บ่
บอกจังซี่เลย
บ่
6886ว่าจังซี่เลย ว่าสองคำจังซี่แหละเนาะเพิ่นว่าเพิ่นก็สิว่ากลับพร้อมแหล้วเนาะ
ครับแม่น
ว่าเสร็จหายวับเลย
ว่าแล้วอยากหูเมื่อขึ้นเลย
โอ
เส้ด็จเลยตอนตี
หูเมื่อ
3
ตีสามตีสาม
386สั่นน่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่
368
แล้วแต่ทาง FC จะพิจารณาเอา
เพราะว่ามันฝันมาจั่งซั้นเลาก็ว่าคันผู้ใดถือกันกับปู่น่ะว่าซั้นเพิ่นสิให้โลดบ่ได้ยาก
ครับ ครับแม่น
คือหลานอยู่บ้านน่ะ มากราบยามใดได้เป็นเทื่อละ4-5 หมื่น 60,000คันพี่น้องเลานั่นล่ะหลานเลานั่นล่ะ ยามแลงไปฝันเอา
โอ้เพิ่นเอาพระ พระแก้ว พระแก้วมรกตมาถวายหลายองค์แล้วผู้นั้นน่ะที่ว่าเป็นผู้หญิงน่ะ
ผู้หญิงหลานเต่าไหบ้านเต่าไห
แม่น ที่เพิ่นเว้าสู่ฟังนั่นล่ะเอาพระแก้วมรกตมาถวายหลายองค์แล้วเด้
หลานบ้านเต่าไห
โอ้เพิ่นได้
หลายหมื่นหลายแสนแล้ว
เกือบล้านพุ่นตัวว่างวดหนึ่งได้เกือบล้านพุ่นเด้
ไอ้ หลานเลาหั่นล่ะ
ครับ
มาก็มากราบเพิ่นให้เพิ่นถือกันว่าซั่นอันนี้ไปกราบมื้อเดียวก็ฝันโลดเนาะ
อืมอาจจะถูกชะตากัน
ก็เคยว่า ก็เคยอยู่นำปู่ตาเนาะเคยอยู่นำปู่ตาก็เฮ็ดอีหยังเนี่ยกับปู่ตาอยู่ตลอดบัดนี้ก็
ครับแม่น คือ
ไปกราบปู่ก็นะ ก็เลยฝันโลด กับปู่ดำ เพิ่นว่าลูกหลานก็คันถูก อิหยังถูกง่ายๆก็สิมาสร้างซอยเด้ออีพ่อเอ้ยก็สิใส่
มีสมุดจดบ่เนาะ
โบสถ์เพิ่น
ว่าเป็นหยัง
ที่คันได้ถูกใหญ่ๆหรือได้มีบุญวาสนาได้สร้างซอยก็สิได้มาสร้างซอยดอกคันอีพ่อให้ก็ว่าไปจั่งซี้
ครับ
เอิ้นเพิ่นอีพ่อนะ เอิ้นโบราณนะเฮาเอิ้นเพิ่นเอิ้นโบราณ
ครับ
บาดนี้คุณตาล้อมจัดไปบัด
โบราณ ซื้อลอตเตอรี่ไป2ใบ
อ๋อ
ซื้อกลับพร้อมไปคือเพิ่นบอกกันนะ
โอ้
มีบ่ครับลอตเตอรี่อยู่บ่
อยู่นำยายเอาไป
บ่โอ
โอ้
้
ซื้อในมือรุ่นมาในมือรุ่นมาไปตลาดบ้านแดงไปเห็นเอาเลย
ไอ โชว์อยู่โชว์อยู่เทือก่อน
68
โทษแล้วโทษแล้ว
โชว์อยู่
ก็คือเอา6886มาเลยเห็นบ่ครับ
เออ
เอาตัวกลับนำ
บัดนี้ถ้ามานำ68อยู่ข้างหน้าอีกพร้อมคือไม่86เนาะ
ครับ
มันใบหนึ่งแหละก็มาไทย68อีกดิ
อ่า
บ่ หกหัวหกท้ายบ่
ไอ้
68ก็อยู่หัว 68ก็อยู่ท้าย
อยู่ข้างหน้าคือไม่ข้างหลังแต่ว่ามันเลขตัวเดียวมันเป็นตัวกลับกันอยู่หั่นนะ
ครับ
บ่68ข้างหน้าคือ86ก็บ่จักแต่ว่ามันในสองตัวนี้ หัวท้ายนะเลขตัวเดียวกันแต่ว่าตัวกลับกันนะ <coughs> ก็มีเท่านั้น บ่ได้ว่าหยัง
หลังจากเอาลอตเตอรี่มาบ่แล้วบ่ฝันได้ป่า
กับ
หรือฝันก่อนซั่นนี่
บาง มื้อสองมื้อนี่ฝันว่าได้ปลา
อ๋อ เอาลอตเตอรี่มาโลดฝัน
แสดงว่าได้ลอตเตอรี่มาแล้วได้ลอตเตอรี่มาแล้ว
มีแต่ตัวใหญ่ๆที่ทอขาต้อยนี่ติ
มีแต่ตัวพี่ล่ะพี่กำบ่กำบ่ว่าซั่น ปลาปลาจั่งใดมันคือหลายแท้ว่าซั่นได้ว่าอยู่ กำบ่กำบ่
ครับ
คือสิบ่แม่นอยู่บ่ สำคัญหยังพัน เลขพ่อใหญ่มันบ่เป็นลางที่เทื่อเด้เนาะ <laughs> ถามให้มันเคยมาทายได้พร้อมเคยได้มาพร้อมซื้อบ่เป็นลางจักเทื่อ
8668 นะครับ
บ่เป็นลางจักเทื่อได้เป็นบนตลอดออกมาก็เป็นบนเลย
ดีปี
เป็นปีสองปีก็สร้างบ่มีลางจักเทื่อว่า
เงินหลาย
พูดตั้งแต่83 84 85มาพุ่นน่ะบ่มีลางจักเทื่อ
ก็ง่ายแหละเนาะซื้อ
เอ้า
FC มาร์ค
โอ้ยเอาหยังมาให้กันกิน
เลขตัวเดียว
บัก
เนาะบาดนี้
รถ
พริกสิริตีเนาะมันก็เผ็ดตัว
ดีปีดีปี
<laughs> โอ้ยยำกับมันก็ได้เรื่องเลยตัว
คิดว่ามันหวานเหมือนบอกคือกิน
โอ้ยก็ว่ามันหวานเนาะ
ว้ายบักพริกอันนี้ให้ว่ามันหวานนั่นบักพริกอันนี้เขาเจ้าผัดเผ็ดหรือตำบักใส่บักสมบักฮุ้งเป็นตัว
เคยพัก
เออกับซุปหน่อไม้เป็นตัว
กล่าวเป็นว่าคุณตาล้อมกับมันใจ8668นะครับ FC แล้วคุณตาล้อมกับมันใจเป็นเลขบน
เพราะว่ามันเคยมามันบ่เป็นลางจากเทื่อ
ครับ
ได้มาอย่าไม่ออกบนรถ
ครับ
ว่าสิเป็นล่างก็บ่เป็นให้จักเทื่อขนาดเจ้าของซื้อใส่ล่างก็บ่ยังบ่ลงล่างให้ขึ้นบนนึกเอา
ครับ โอ้
ร้านซื้อฮอดลอตเตอรี่พุ่นดิซื้อลอตเตอรี่ออกมาถือซ้ำ บนคือเก่า
พอดีตัวจับจุดถือข้าง
เอามัน ได้มายามใดมันเป็นจั่งซั้นคันได้สามตัวกันว่าออกสามตัวก็ออกบนรถนะ
โอ
ได้ออกมาแล้วเด้เนี่ยได้แล้ว
้
งวดที่ออก725นะ ได้725ได้ย้ายว่าซั่นก็ออกบนเลยเด้ล่ะ
บอก
ย้ายได้24,000ว่าซื้อนั่นซื้อเบิดบ่หลายเด้
งวดเบิ่งนึงนี่ย่างไปนำบ้านข้างๆนี่บอกว่าได้เลขมานำคุณตาล้อมมาสั่นคุณตาล้อมไปบอก ได้หลายคน
ได้หลายอยู่งวดที่ผ่าน
ก็เลย มาตามบ่บัดนี้มาได้มาแต่ไสมาจั่งซี้บ่
แมน
ก็งวดที่ผ่านมาพุ่นล่ะได้อยู่ พระเจ้า ก็ได้นำอยู่แต่ที่กี้ก็อยู่ดอนปู่ตารู้จักอยู่บ่
ครับ
จ้าก็ได้เบิ่ง
ก็สิรู้จักตัว
อยู่ดอนปู่ตาแต่กี้บักพันก็เที่ยวไปไทยั
ด งๆน่ะ
เออนั่นล่ะแต่กี้ใส่สูทขาวเซาใส่เพราะว่า ออกจากหันมาแล้ว
ครับ
โดนแล้วเป็นปีแล้วออกมา ก็ มาคันเพิ่นเตรียมมาให้มันก็มาฝันบอกคือเก่า
คือเก่า
บ่ได้หยัง มากมายโอ้เพิ่นนี่เอาหลานมาพร้อมเลย
เอาบาดนี้ก็ได้ตัวเลขก็สิขอบคุณคุณตาล้อมครับ
อ๋อสาธุสาธุสา
ขอบคุณครับที่แบ่งปันแนวทางครับให้
จ้า
FC ครับขอบคุณคร
ขอบคุณคร
สวัสั
ับ
บ
ดี